ผุดสดีอยากได้หยัง
อยากได้ทัศะข้าพเจ้าพี่
ทัศะ
ทัศะ
แม่นหยังนอทัศะ
ทัศะแปลว่าสิพระเจ้าพี่พรทิพย์ที่ประการข้าพเจ้าค่ะ
โอ้ผุดสดีอยากได้พรทิพย์10ประการ10ข้อ
พระเจ้าค่ะ
เจ้าอยากได้อันใดแน่ข้อใดแน่มีอย่างแน่10ข้อนั้นเจ้าบอกยาวๆมาให้พี่ฟังพี่สิพินิจพิจารณาแล้วพี่ก็สิให้สัตวพุทธดี
ข้าเจ้าสั่นกับฟังเด้อพระเจ้าพี่พระเจ้าค่ะ
ว่ามาเหมือนกันละ
นี่ บาด นี้ ในตอนนี้พุทธเต่า นัก เงาพระไทย ได้ตก โศกโลกตะวันบ่เที่ยงมันจันทร์พวงดอกตัวนี้ นะ ก่อนพระนาง โนติเป็น ที่ว่าที่พระตักไต จึงทนไข่ขอพรอ่อนมาโนโนโตเบา นะ มักอยู่กับน้ำเขา ถึงคราวเขา คราวเขา ต้องวางร่างนอนทิมเป่ากราบทูลที่ราชเจ้าอันตามครั้งนั้นประดู นะ และพี่นาง และจังว่าตั้งแต่กี่ อินกียังได้โย นะและดินพอยังได้ปานน้ำกันบ่เคยขาดเคยตักบาตรเล็กหยาดน้ำกะวังรวมดอกหัวปูน นะ กุศลเฮายังได้ตางกฐินทานยังได้แต่ง เป็นผัวหักดอกเบี้ยเพียงตั้งแต่ป่า ดอกก้อนกี่สั่งมาให้ที่หักกัน อัตจันใจดี กระเวนนี้แต่ตาก่อนนอนกะนอนดอกบอดได้คิงกระดานดอกเกือบแข็ง อันว่าผาที่พร้อม ดอกไม้เหี่ยวบ่มีหอม ดอกกระยอมบ่มีบานได้บนหอม โมสีเต้า อันว่าเทวีเงา พุทธเดนางนา ปรารถนาอยากได้พระพรแก้วดอกเรืองสูง นะ ต้องรับคำเฮาเอลทศพลเกินก่อนมีติดตอนนอกบอกไปพระนางให้ที่เก้าบอก นะละพี่
มาเมื่อกระดาษพจดีเอ้ยตั้งสติดีๆนะลูกนะ
ละจังว่าขอดอกเอง นานกันนางลง ไปเกิดกับเทศเทลดอกแดนใด ให้ได้เป็นไม้ดีท่านแม่ นอแทนเขา นะ แล้วคอยมีเต่าไตสนมนางดอกเพียงพรา พร้อมทั้งขับเตะปลอมเช่นให้คุยระบำ ข้อตอนนั้น ให้ได้ตาตองกา ดำดีนอพี่ปอดเป็นดังตาดอกลูกเนี่ยยาขาวขุนบาโคน นะใช้ได้แล้วดอกเล็กเดียวให้ลืมตายต้นตาดิ่งเมื่อยถึงมากถึงนอกจากได้แค่แล้วเปิดบ่เป็น ข้อตามนั้น คอยวงพระผู้จิว เสมอกันนอกกับ คือดังคันทับหนู นอกโกงขอบกันคือแก้วกระดังกันเด้อข้อที่นั้น ให้น้ำของน้องพุทธดีนอตันเขา แม่นที่ลุงไปเกิดกับคนใดก็ตามตา พุทธดีเตดีพระนางน้องได้ดังเดิม นะ ข้อหานั้น ขณะมีลูกน้อยคันเกิดก่อนให้เป็นสาย ที่คนไหลครองเมืองได้กลัวคนมาทั้งไทย ผู้คนใดเรามาเพียง ท่านพระองค์ในได้เพียงคนโปทุกข์กบอดโหคนโปทุกข์กบอดให้ได้มาต้นดอกเพิงพิง นะ ข้อหกนั้น ขณะนี้น้อลูกน้อยขับภาวีน้อส่งคัน คอยกายานางท้องใส แต่นักหน่อย นะ และคอยนาพี่เกียรเทียงกัน เดือตันเอา อย่าได้ดักดวงทองแค่คือเทดอกดังมา นะพอเจ็บนั้น คอยนุ่มตุ่มตั้งตะเบดังโตจุ่มทองเป็นที่ห้องห้องไต่ตกติ่งนอติ่งเต่า คอยนุ่มของน้อง พุทธดี อย่ายัน ย้อนหลอดว่ามีโลกที่ดูเถิดจะมีได้ว่าย้อนยา นะ อย่าได้คือชาวบ้านเมืองคนต่อโลกลูกเป็นดังจุบดอกไม้ใส่ดังตุ่มด้วยของอนุน้องกะดังกันเน ข้อแปดนั้น คอยเจตาเตียนดวงดำดู นอสะอาดอย่ามีเลี้ยวนอแปดเปื่อนให้ดำเรียบดอกดังเท่า นะเข้าเมื่อไกลชราเท่าอย่าเต็มแจบเกิดว่างอคอยดับปอดปีกันที่ดาบดอกแต่ยัง นะข้อเก้านั้น คอยไก่ของน้องพุทธดีนา ก็ตันเต้า เมื่อเต่าดอกแก่แล้ว นางเด้ออย่าย้อน นะ เวลานั้นต้องเองใด ไว้แก่ผลปัจเจ คนกายาชาวิวานไปดังเนา พยา น้อย พอตีนั้น คอยอัญญาคา พุทธดีนั้นได้ ดอกไม้โพดคนผู้โทษให้ปล่อยได้ให้นางน้องได้ปล่อยไป ขอแต่องค์อินทาใจ จงประทานพระพรทิพย์ขอจงประทานพรให้พระนางได้ ดังประสงค์นั่นทอนา ที่ พระ เป็นแต่ใดบ่นอพระเจ้าพี่พระเจ้าค่ะ พร40ประการที่พระนางขอเป็นแต่ใด